การใช้ชีวิตประจำวันที่เร่งรีบทำให้เราอาจจะละเลยใส่ใจเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ จนทำให้เกิดอาการท้องผูก ซึ่งพร้อมจะพัฒนากลายเป็นโรคต่างๆได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วก็มีวิธีการแก้ไขได้ง่ายๆ เพียงแค่เลือกกินอาหารที่เหมาะสม โดยอาหารที่อาจช่วยแก้ท้องผูกได้มีดังนี้ เริ่มต้นจากผักและผลไม้นะคะ การขาดไฟเบอร์หรือใยอาหารอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการท้องผูก อย่างที่เราทราบกันดีค่ะ ว่าผักและผลไม้เป็นกลุ่มอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ และสารอาหารที่มีประโยชน์ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะว่าภายในหนึ่งวัน ควรจะรับประทานผักหรือผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัม หรือเทียบเท่าไฟเบอร์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กรัม ก็อาจช่วยทำให้ลำไส้ทำงานได้อย่างปกติค่ะ แอปเปิล มะนาว ส้ม กีวี ผักปวยเล้ง ผักใบเขียวอื่นๆ และพืชตระกูลถั่ว ถือเป็นผักผลไม้ที่เชื่อกันว่ามีไฟเบอร์สูง และมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการท้องผูก นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระจากพืชผักยังอาจช่วยบำรุงร่างกายในด้านอื่นๆอีกด้วย น้ำเปล่าเป็นที่รู้กันอย่างกว้างขวางอยู่แล้วนะคะ อ้างอิงกันมาจากคำแนะนำของแพทย์ที่บอกว่าคนทั่วไปควรจะดื่มน้ำประมาณ แปด แก้ว หรือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวันค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างปกติ ซึ่งก็จะรวมถึงการทำงานของลำไส้และระบบขับถ่าย โดยของเหลวจะช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวลง และสามารถขับออกได้ง่ายขึ้น ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นนี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของว่างที่อร่อย และเป็นของโปรดของใครหลายคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าป๊อปคอร์นเนี่ยยังอาจจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้อีกด้วย เพราะป๊อปคอร์นเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ โดยการเลือกรับประทานป๊อปคอร์นที่ปรุงโดยไม่ใช้น้ำมันในปริมาณ สาม ถ้วย ร่างกายของเราอาจได้รับไฟเบอร์ประมาณ สามจุดห้า กรัม และได้รับพลังงานไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ โปรไบโอติก โปรไบโอติกเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่อาศัยอยู่ภายในลำไส้ของมนุษย์ ช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย รวมถึงสุขภาพด้านอื่นๆ แลคโตบาซิลัส เป็นหนึ่งในโปรไบโอติกที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เชื้อเหล่านี้มักจะพบในอาหารหมักดอง เช่น โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ ชาหมัก และแตงกวาดองค่ะ Whole grain Whole grain คือธัญพืชที่ผ่านการขัดสีน้อย จึงทำให้คงคุณค่าทางอาหารสูงกว่าธัญพืชที่ขัดสีแล้ว ซึ่งก็จะรวมถึงไฟเบอร์ด้วย หากในวันที่ท้องผูกและต้องการพลังงาน ลองเปลี่ยนมารับประทานผลิตภัณฑ์ หรืออาหารที่ทำจาก whole grain แทนธัญพืชขัดสี อย่างขนมปัง whole grain พาสต้า หรือซีเรียลจากธัญพืชขัดสีน้อย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ธัญพืชขัดสีอาจจะส่งผลให้อาการท้องผูกรุนแรงขึ้นมาได้ค่ะ ชาสมุนไพร ชาสมุนไพรจะมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ออกฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ สรรพคุณของชาสมุนไพรก็อาจจะแตกต่างกันไปตามชนิดของสมุนไพรของชานั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อกันว่าชาดำ ชาเขียว มะขามแขก ชุมเห็ดเทศ สะระแหน่ เป็นสมุนไพรที่สามารถแก้อาการท้องผูกได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ควรจะรับประทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เหมาะสมหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีโรคประจำตัวควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการรักษาด้วยอาหารแก้ท้องผูกนะคะ ถ้าเกิดรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการท้องผูกเรื้อรัง ควรต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยอย่างถูกต้อง นอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำก็จะช่วยทำให้ลำไส้และระบบอื่นๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับถ่ายให้เป็นเวลา ซึ่งเวลาที่แพทย์แนะนำก็คือ ห้าถึงสามสิบ นาทีหลังจากที่ตื่นนอนนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าอาหารที่มีไฟเบอร์จะช่วยในเรื่องแก้อาการท้องผูกได้ แต่เราจะมาลงลึกกันต่อนะคะ ในส่วนของอาหารไฟเบอร์สูงเนี่ย เมื่อกินเข้าไปแล้วจะมีผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง ทำความเข้าใจกันหน่อยแล้วกันค่ะ อาหารไฟเบอร์สูง เป็นอาหารที่มีไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบตามปริมาณ หรือมากกว่าปริมาณสารอาหารอ้างอิงที่ควรได้รับในแต่ละวันอาหารไฟเบอร์สูงนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในการดูแลระบบย่อยอาหารให้มีสุขภาพดี และยังเป็นอาหารที่หาได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ การกินอาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำอาจทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น อาการคลื่นไส้หรืออ่อนเพลียจากการกินอาหาร อาการท้องผูก โรคริดสีดวงทวาร โรคถุงผนังลำไส้อักเสบ โรคลำไส้แปรปรวน โรคอ้วนโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งลำไส้ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ การกินอาหารไฟเบอร์สูง จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้าม เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่ป้องกันการเกิดโรค หรือปัญหาสุขภาพเหล่านี้ ไฟเบอร์หรือใยอาหารเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ไฟเบอร์เนี่ยสามารถที่จะแยกได้ออกเป็นสองชนิดด้วยกัน นั่นคือไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำที่ช่วยลดไขมันและระดับน้ำตาลในเลือดได้ จะพบมากในข้าวโอ๊ต แอปเปิล แครอท และไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำที่ช่วยเพิ่มการทำงานของระบบขับถ่าย และเพิ่มปริมาณอุจจาระ ไฟเบอร์ชนิดนี้พบได้มากในรำข้าวสาลี ถั่วเขียว และมันฝรั่งค่ะยิ่งไปกว่านั้น อาหารไฟเบอร์สูงยังเป็นอาหารที่จะมีส่วนประกอบของวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ช่วยควบคุมน้ำหนัก ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ช่วยป้องกันการกินอาหารมากเกินไป และป้องกันอาการหิวระหว่างมื้ออาหารในแต่ละมื้อ ช่วยบรรเทาและป้องกันการเกิดอาการท้องผูก รวมทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวอย่างของอาหารไฟเบอร์สูงที่หาได้ทั่วไป ได้แก่ผลไม้สดอย่างกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ส้มเขียวหวาน มะม่วง สตรอเบอรี่ อะโวคาโด แอปเปิล ผักสด เช่น บีทรูท บรอกโคลี แครอท ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักบุ้งจีน มะเขือเทศ และผักโขมเป็นต้น ถั่วก็อย่างอัลมอนด์ ถั่วแระ ถั่วแดง ถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ ถั่วขาว ถั่วดำ ธัญพืช อาทิ ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ อาหารแปรรูป อย่างซีเรียลอาหารเช้า ธัญพืชอัดแท่ง โยเกิร์ต หรือไอศกรีมบางประเภท
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ